มาเริ่มต้นกันที่คู่มวยนรกแตกในศึกพุ่มพันธุ์ม่วงบวกเกียรติเพชรครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับประจำวัน อังคารที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของ จอมโหดอีมิเนนแอร์ครับนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีครับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับเจอกับวันฉลอง พี เคแสนชัยมวยไทยยิมวัย ยี่สิบหก ปีครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เสียแขกครับถอดมงคลให้กับวันฉลองส่วนกล้วยอีมิเนนแอร์ครับถอดมงคลให้กับจอมโหด สามไฟหลังนี่ชกไม่ครบห้ายกซักไฟนะครับทางด้านของจอมโหดครับชนะน็อกยกสามชัยศิริชนะน็อกยกสามศักดิ์นรินทร์น้อยและมาชนะน็อกยกสองเก่งกาจครับ ล้มไปก่อนครับทางด้านของวันฉลองครับ สามฟอร์มหลังนี่แพ้น็อกยกสามเก่งกล้าและมาชนะน็อกยกสองสปรินเตอร์และล่าสุดชนะศักดิ์นรินทร์น้อยออ้วนสุวรรณ กรรมการพันตรีสุภาพบุญรอดครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับปล่อยตัวยกที่สามมาครับ เรื่องของตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของจอมโหดครับเสมอแดงครับ คู่นี้เจอกันมาก่อนหน้านี้นี่หกไฟครับ วันฉลองชนะมาสามเสมอสองจอมโหดชนะครั้งเดียวครับ แม่ตัดล่างวางแข้งซ้ายครับเจอแข้งซ้ายของวันฉลองครับซ้ายอันธพาลครับ รูปร่างนี้ปาดหัวตัวเท่าครับ ตัดล่างครับ วันฉลอง ขยับเข้าหาครับแข้งซ้ายครับมาสองซ้ายครับขึ้นด้วยซ้ายเหมือนกันครับจอมโหดครับ ซ้ายเจอซ้ายแหละครับแตกตั้งแต่ยกสองนะครับทางด้านของจอมโหดครับ เบือคิ้วด้านขวาครับเจอสับล่างอีกแล้วครับอัปเปอร์คัตวางแข้งซ้าย กำปั้นซ้ายครับแม่ฟันศอกไม่ถึงครับแทงเข่าซ้ายครับเกี่ยวได้ทำไงครับ สับล่างสับล่างครับแล้วก็ขึ้นบนครับก้านคอครับแม่จอมโหดโมโหครับโอ้โหดูครับ เดินเลยครับจอมโหดครับ โดนเตะก้านคอเนี่ยกำปั้นซ้ายขวาครับเจอศอกซ้ายของวันฉลองครับ โมโหต้องมีสตินะครับแทงเข่าซ้ายครับจอมโหด ต่อยล่างและสลับบนครับ มั่นอกมั่นใจในสภาพร่างกายครับจอมโหดแม้ว่าอายุจะเยอะแล้วนะครับแต่ว่าเจอแข้งขวาดันล้มครับ วันฉลองยังนิ่งอยู่ครับ แม่อารมณ์นี้ถ้าเกิดเป็นวันฉลองตอนเมื่อสี่ปีห้าปีที่แล้วนี่โอ้โหเดือดแน่ครับเอาเสียบซ้ายแฮ่ไปโดนกระจับครับ แม่จอมโหดก็บอกว่าแทงข้างบนครับ ไม่เป็นไรครับขอกันกินมากกว่านี้อ้าวถีบครับถีบกำปั้นซ้ายเลยครับจอมโหดครับกำปั้นซ้ายอีกทีหนึ่งครับตัดล่างวางแข้งซ้ายครับโอ้โห เอาละครับลูกช้ากรรมการไม่นับ หมัดหนึ่งสองครับ กำปั้นซ้ายครับเอาโดนเต็มๆครับวันฉลองโอ้ทิ้งตัวไม่ทิ้งตัวครับตัวงอ ล่างแม่โอ้โหวางซ้ายครับ กำปั้นขวาวางแข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายครับ โอ้โหจะเวียงหมัดแล้วก็ล้มลงไปครับลุกขึ้นมา ถีบหน้าเลยครับจอมโหด ฟันศอกซ้ายครับฟันศอก ฟันศอกครับฟันศอกอ้าวแม่กรรมการเข้ามาแยกครับโอ้โหอ้าวโยนข่าวโอ้มีเสียงโฮฮาครับนึกว่านึกว่ายุติแล้วจะจะนับนะครับไม่นับครับ จอมโหดลุยต่อครับ ลุยต่อครับทั้งเสียบขวาเสียบซ้ายครับโอ้โหวันฉลองยังไม่ยอมทิ้งตัวครับ กำปั้นซ้ายครับแข้งซ้ายไปครับเจอแข้งซ้ายของวันฉลองอ้าวตัดล่างล้มลงไปอีกครับโอ้โหแล้วลุกช้าครับแม่กรรมการ หมดยกครับ โอ้จอมโหดงงครับ แล้วก็มีเสียงโห่กรรมการสุภาพบุญรอดครับ คือลักษณะแบบนี้ควรนับหรือไม่อย่างไรครับนั่นคือคำถามของแฟนมวยครับ โอ้โห พอไม่นับ เอาล่ะครับคือถ้าเกิดนับนี่คะแนนจะสิบแปดนะครับ ถ้าเกิดไม่นับนี่สิบเก้าครับวันฉลองกลับมาได้ แต่อีกมุมหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดนับนี่จะเป็นการให้นักมวยนี่เซฟนักมวยหรือเปล่าก็น่าคิดครับ แล้วแต่มุมมองนะครับ คือถ้าเกิดเป็นมุมมองแบบที่ไม่เห็นแก่ตัวนี่ก็เชื่อว่าจะเป็นกลางนะครับเอาเด้งตีเข่าซ้ายครับวันฉลอง แต่ก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ จบที่ วิจารณญาณของกรรมการครับ อ้าวแทงเข่าครับวันฉลองปล่อยตัวมาครับ ยกที่สี่ครับ แปดหนึ่ง ครับจอมโหดต่อครับ อืมกรรมการโดนเซียนมวยตั้งแง่ซะแล้วนะครับว่าแหมหาว่า ทำทางให้ตัวบนหรือเปล่าเอาทำทางให้ทางด้านวันฉลองหรือเปล่านะครับนั่นคือมุมมองนะครับอ่ากรรมการสุภาพบุญรอดไอ้เรื่องแบบนี้ก็ไม่เคย มีให้เป็นที่คอรหาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าบางทีจังหวะบางครั้งนี่การตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีนะครับ ย่อมไม่ถูกใจใครทั้งหมดอ้าวแข้งซ้ายมาครับวันฉลองครับฝืนแล้วครับวันฉลองครับ ตายยากอยู่แล้วครับเอาแข้งซ้ายโต้ซ้ายคืนครับจอมโหดดันแล้วเอาล้มลงไปครับ อืม แทงเข่าซ้ายครับวันฉลอง แข้งขวาครับจอมโหด หันมามองกรรมการครับจอมโหดครับคือประมาณว่าสองเก้าต้องแยกนะครับแต่ว่าพอตัวเองโดนนี่สองเก้าทำไมไม่แยกประมาณนั้น เอาแข้งซ้ายครับกดสู้กันทุกอย่างโอ้โหวางแข้งซ้ายครับวันฉลองครับวันฉลองก็มีหน้าที่ชกให้ดีที่สุดแล้วนะครับ แข้งซ้ายขึ้นด้วยแข้งซ้ายครับจอมโหด โอ้หัวใจหน้ากราบทั้งคู่ครับเด็กสองคนนี่ อ้าวเด้งตีเข่าขวาครับเจ้าเต้ย โยกเข้าไปครับวันฉลองกระแทกหมัดวางแข้งซ้ายครับจอมโหดแข้งซ้ายคืนโอ้โหเจอซ้ายของวันฉลองครับแข้งขวาครับเจอขวาครับ กำปั้นซ้ายแทงเข่าครับวันฉลอง ตีเข่าซ้ายเอาละครับเสียงเชียร์ท่านรองเริ่มดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ โผล่ขึ้นมาจากหลุมแล้วครับวันฉลองครับแข้งซ้ายครับ คืนด้วยขวาครับจอมโหดขวาไปครับเจอซ้ายของจอมโหดครับโอ้ตาขวานี่แทบจะปิดแล้วนะครับ ถีบขวาครับกำปั้นแทงเข่าซ้ายครับวันฉลองตีเข่าขวาครับจอมแม่วันฉลองตีขวาครับ เอาง้างแม่เสียจังหวะเจอแข้งซ้ายของวันฉลองครับซ้ายของวันฉลองครับจอมโหดขึ้นด้วยแข้งแล้วก็ตามด้วยกำปั้น แข้งซ้ายครับวันฉลองครับแข้งขวาของจอมโหด ดันครับโอ้โหหงายท้องไปเลยครับ แทงเข่าขวาวันฉลองแทงเข่าซ้ายตามเจอเข่าซ้ายของจอมโหด แข้งซ้ายครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้ายครับ วันฉลองเดินครับแข้งซ้ายครับโอ้โหเดินอัดด้วยแข้งซ้ายยันหมดยกเลยครับ โอ้โหยกนี้ต้องบอกว่าวันฉลองกลับมาได้คืนนะครับ แม้ว่าอาจจะเสียสู้ที่ตัวเองเสียในยกสามไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดให้คะแนนสิบเก้าตามหลักเกณฑ์เนี่ย สิบเก้านี่จอมโหดได้ในยกสามยกสี่นี้วันฉลองต้องได้สิบเก้าครับ ยกห้าต้องมาชิงดำครับ นี่คือหลักเกณฑ์ในการให้คะแนนนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการนับไม่นับด้วยเอาละครับล้มลงไปครับทางด้านของจอมโหด กรรมการดึงออกมา เห็นใจทุกฝ่ายครับคุณผู้ชมครับกับการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีครับเอาแข้งซ้าย แข้งขวาครับจอมโหดครับ แข้งซ้ายมาครับเจอแข้งซ้ายของจอมโหดครับ ขยับเข้าหาครับจอมโหดเอ่อทางด้านของวันฉลองครับแข้งขวาเจอขวาของจอมโหดครับซ้ายมาครับวันฉลองซ้ายทำงานอีกแล้วครับเอาซ้ายไปครับจอมโหด แข้งขวาครับเจอขวาคืนซ้ายมาคืนด้วยซ้าย โอ้โยนเข่าซ้ายเจอแข้งซ้ายของจอมโหดครับ โยกเข้าไปครับ วันฉลองต่อยแม่วางแข้งซ้ายสวยเจอซ้ายของจอมโหดวันฉลองมาซ้ายครับซ้ายราคา โอ้โหแกทิ้งมาแต่ละแข้งทั้งขวาทั้งซ้ายนี่หนักๆแรงๆครับ จอมโหดดูโรยลงไปครับ วูดดี้อ่าเจอแข้งขวาครับแข้งซ้ายคืนครับจอมโหดโอ้โหเจอซ้ายของวันฉลอง ซ้ายครับยกสุดท้ายนี่ต่อ ห้าสี่ นะครับราคายังอยู่ที่จอมโหดครับมองว่ายกสามได้เยอะครับ แข้งซ้ายครับวันฉลอง โอ้โหสู้เหลือเกินครับแข้งซ้ายมาอีกทีหนึ่งครับวันฉลองครับจอมโหดดันครับ กรรมการเข้ามาชาร์จไว้มันก็เกินสองเก้าแล้วครับ โอ้แล้วไปเดินจงกรมอีกแป๊บหนึ่งอ่าแล้วครับขยับเข้าหาต่อแข้งขวาจอมโหดเจอซ้ายของวันฉลองครับจอมโหดไปซ้ายวันฉลองมาซ้ายครับจอมโหดโต้ด้วยซ้ายคืนมีโบกทางทีมงานของ วันฉลองว่าไม่ต้องเข้าครับ อ่าแล้วครับจอมโหดก็ไม่เข้าครับ อยู่ที่กรรมการสามท่านข้างล่างครับอนุชาทรัพย์สมบูรณ์วิสุทธิ์ยิ่งอุปการและบุญพาปรากฏผลครับ แข้งขวาไปคืนด้วยซ้ายโอ้โหซ้ายอีกแล้วครับดูครับ เตะมันแข้งครับวันฉลองครับแข้งขวาไปจอมโหดแข้งซ้ายคืนจอมโหดมาซ้ายครับวันฉลองไปวันฉลองโอ้โหทั้ง ขวาทั้งซ้ายครับแม่บรรยายไม่ทันครับ วันฉลองชำเลืองมองทีมงานครับ ทีมงานบอกว่ามาอีกสักแข้งในน้อง อีกสักแข้งหน้าแข้งซ้ายซ้ายให้มาสองเลยครับ เกี่ยวได้วางซ้ายคืนครับจอมโหดเกี่ยวขึ้นคืนด้วยซ้ายครับวันฉลองจอมโหดซ้ายไปวันฉลอง ซ้ายมาครับ ขวาก็ได้ครับโอ้โหซ้ายอีกทีหนึ่งเจอซ้ายของจอมโหดครับ โอ้โหนี่คือ หัวใจนักสู้จริงๆครับ โอ้โหนี่แหละครับคือคุณสมบัติของยอดมวยเอกของเมืองไทยครับ ใส่กันเต็มเย็ดอย่างเงี้ยครับ มีเท่าไหร่ใส่หมดครับ อืม เหลืออยู่สิบห้าวิสุดท้ายครับแล้วก็จอมโหดครับออก action หน่อย โอ้ตาเสงชี้แดงตาแสงชี้น้ำเงินครับคุณผู้ชมครับ เสี่ยแขกก็มั่นใจครับกรรมการนี่หนักใจแน่ครับมวยแบบนี้ครับ เพราะชกกันแบบนี้ชกกันสนุกแบบนี้ครับเบียดสูสีคู่ขี้อย่างนี้ครับกรรมการสุภาพบุญรอดครับรวบรวมคะแนนครับชูมือไปที่จอมโหดอีมิเน้นท์แอร์ครับโอ้โห ยกสามตุนไว้เยอะนะครับ คือในเรื่องของถ้าเกิดมองในภาพรวมนะครับแต่ถ้ามองเป็นยกเป็นยกให้คะแนนนี่โอ้โหต้องบอกว่าลำบากครับ ไม่เอกฉันท์นะครับสี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด สองเสียงแล้วก็สี่สิบแปดต่อสี่สิบเก้า หนึ่งเสียง